สวัสดีครับมาพบกับกระดานที่1ครับผม แต้มนี้แอดมินเดินมาตรฐานนะครับ โดนตัดข้างนะครับแบบนี้ก็เรียกว่าโดนตัดข้าง ขึ้นไป มานี่ ขึ้นไป เข้ามานี่ ขึ้นไปนี่เตรียมยิงสองไม่ยอมให้ยิงง่ายๆ ขึ้นไป มานี่ แทรกเข้ากิน หนี แทรกกิน คู่แข่งต่อตัดขึ้นมานะครับ มานี่ นี่เราจะได้เข้าฮอตไหมเนี่ย ต่อไป ดักหน้าเราแล้ว ต่อสองดีกว่าไหม สองแบบทิ้งร่มนะครับสองแบบทิ้งร่ม ดูแล้วน่าจะไหวนะผมว่า ดูแล้วน่าจะไหว เอาละครับ ไปนี่ เข้ากิน ไล่มาทางนี้3-2นะครับท่านผู้ชม หลบมานี่ จบเลยงานนี้จบเลยครับถ้ามาแบบนี้ จบเลย จบเลยครับ ทำอะไรเราไม่ได้เลยชนะเลย อย่านะอย่าปล่อยเวลาหมดนะพี่ โอ้ยไม่เอาเด้อ เจอแบบนี้อีกแล้ว แล้วพวกไม่มีชื่อนี่อันตรายมากเลยครับชื่อไม่มีนะเจ้านี้ <laughs> ชื่อไม่มีนี่บ่งบอกเลยนะ ยอมแพ้ไปเลยขี้เกียจเสียเวลาท่านผู้ชมรอไป เขาไม่อยากแพ้ครับเข้าใจอยู่ ยอมแพ้ไปเลย ผมไม่สนใจอยู่แล้ว เดินไหมทีนี้อ้าวเดินนะ ถ้าลองแพ้ไม่อาจจะไม่เดินก็ได้นะครับคอย ลักษณะแบบนี้ ถ้าแพ้นี่ไม่ยอมเดินเลยส่งสติ๊กเกอร์หัวเราะด้วย ยอมแพ้ซะเหมือนกันว่านี่ได้ใจนะครับ ได้ใจได้ใจแต่ท่านผู้ชมเข้าใจผมอยู่แล้วแหละ ว่าเมื่อกี้เราชนะไปแล้วนะครับถือว่าเราชนะไปแล้วนะ แต่เรายอมแพ้เพราะขี้เกียจรอเวลาเฉยๆเราไม่ได้สนใจเรื่องคะแนนอยู่แล้ว ขึ้นไปครับ คือเบื่อที่จะเห็น ภาพแบบว่าคู่แข่ง ทิ้งเกมปล่อยเวลาหมดอะไรอย่างเงี้ยครับไม่เอาไม่ชอบเลยนะครับ คือเรารู้ว่าคุณตั้งใจประมาณนี้นะครับโอเค เอาให้มันพ้นเหตุการณ์นั้นไปก่อน <laughs> ขี้เกียจให้ท่านผู้ชมต้องมานั่ง นับเวลาเขาดาวเพื่อให้รอลุ้นว่ามันจะเดินไหมวะ <laughs> อย่างนี้ไม่เอาครับไม่ดีไม่ดี ไม่ดีสำหรับท่านผู้ชม ต้องมานั่งรอลุ้นว่าเขาจะเดินหรือไม่เดิน เอาเวลาไปทำอย่างอื่นดีกว่า ไปครับ มานี่ โอเค มานี่ ไปนี่ พวกที่ไม่มีชื่อนี่เตรียมใจไว้เลยนะครับ <laughs> เป็นตัวดำๆเฉยๆนี่เตรียมตัวไว้เลยนะ ใครที่เจอแล้วชนะพวกนี้ ส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้นะครับเท่าที่ผมสังเกตมา ไปครับ เสียงลำโพงตึบตึบตึบก็ยังมีกลิ่นอายของการเฉลิมฉลอง เทศกาลปีใหม่อยู่นะครับช่วงนี้ กินไหมเนาะทีนี้เอากินนะเอากินอยู่นะ เดินไหมทีนี้ ไม่เดินนะผมว่าไม่เดินนะ ผมจะได้ ปล่อยเวลาหมดไอ้กดยอมแพ้ไปซะ ไปนะครับท่านผู้ชมเข้าใจผมอยู่แล้วแหละ ขี้เกียจรอ ไปครับ คนนี้ไม่ใช่คนเดิม ไม่ใช่คนเดิมครับผม มานี่ ไป ขึ้นนี่ ไปนี่ เอาละสามเรียง สามตัวเรียงนะครับผม ต่อไปเลยงานนี้ มานี่ก็ต่อไปเลยขึ้นไป มุมคู่ไม่เอ่ย อาจจะเดินมุมคู่ มามุมคู่จริงด้วย เหลือไว้คู่หนึ่งเหลือไว้คู่หนึ่ง ขึ้นนี่ มานี่ ต่อครับผม ต่อเลย มานี่ เตรียมยิงสอง เอาละครับงานนี้ เอาละครับคู่แข่งยังไม่เดินนะครับมานี่ หวังว่าคงไม่เจอเหมือนคนที่แล้วนะ <laughs> อย่าเจออีกเลยอย่าได้พบได้เจออีกเลยเมื่อกี้ก็เกิด ลืมกดล้มกระดานนะ มันกดถ้ากดล้มกระดานนะ ระบบจะไม่สุ่มให้เจอเขาอีกได้ยินว่าแบบนั้นนะ เห็นเขาคุยว่าแบบนี้นะครับถ้ากดล้มกระดานมันจะมีล้มกระดานอยู่ คือระบบจะไม่สุ่มให้เจอ user นั้นอีกนะครับ อีกสักระยะหนึ่ง นะครับ เราเห็นบอกว่าเห็น เพื่อนๆนะครับที่เล่นออนไลน์บอกว่าสามารถทำได้นะครับ กดล้มกระดานคือไม่ โอเคว่า ถ้าเรากดล้มกระดานคือเราแพ้นะ แต่ระบบจะไม่สุ่มให้เจอกับคนนั้นอีก เห็นแบบนี้นะครับไม่รู้จริงเท็จแค่ไหนนะครับถ้าใครมีข้อมูลบอกหน่อย ไม่รู้ว่าจริงเท็จแค่ไหน กดล้มกระดาน เอาละครับคู่แข่งปล่อยกินฟรีผมรู้สึกว่าผมจะมีสูตรอยู่นะตัวนี้ กินปล่อยให้กิน2ไปเลยเนาะ ปล่อยให้กิน2ไปแล้วเรากินโอเค ต้องอย่างนี้แม่สปิริตนะครับแพ้ก็เดินให้มันจบๆไป มานี่ขึ้นไป มานี่ ขึ้นไป นะครับ ขึ้นนี่ ไปนี่ขึ้นนี่ ขึ้นนี่ ไปนี่ เอาละต่อ วันนี้จะไม่เล่นดาวเหนือนะจะไม่เล่นตัวนี้เล่นตัวธรรมดา เล่นตัวธรรมดาไปเลย เฮ้ยยกหางเป็น มาตรฐานสายธนู2ไป6นี่แหละ มานี่ ขึ้นไป ขึ้นไปมานี่ สวบสวบ มานี่เฮ้ยทิ้งร่มได้ไหมเนี่ย เฮ้ยบีบกินดีกว่าบีบกินไปเลย บีบกินฟรี นั่นแหละครับ โอ้ถ้าเข้านี่เขาปิดแล้วเขาแทรกกินไปนี่ก่อน อ๋อเตรียมแย่สอง เตรียมแย่สองโยนทิ้งกินฟรีก่อนแล้วก็ต่อสอง เข้าฮอต work เลย งานนี้ work เลย มาครับ คู่ที่3มานี่ ขึ้นไป ขึ้นไปแล้วงานนี้ ขึ้นมานี่มาตรฐาน3ตัวเรียง ขึ้นมาโอ้โหเต็มรูปเลย ชอบมากครับเดินโบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะอย่างงี้ มาตรฐาน3ตัวเรียงยังไม่ต่อขึ้นเต็มรูปก่อน อ้าวครับแต้มแข่งเขาเลยนะแต้มนี้ครับแต้มแข่งเขาเลย ก็ ชันเข่าขึ้นไปเลย มานี่ก็หาเสมอครับ <laughs> เราเอาหลักการง่ายๆเลย หาเสมอ อย่าเดิน30 25เอา อย่าเดิน30 25ภาวนาไว้อยู่นะครับ และแล้วเจ้านี้ก็เดินจริงๆด้วย เรียบร้อยครับ จริงๆต้องเดิน27 24นะ ถึงจะเป็นแต้มเสมอ เอาละหนีแต้มนี้มาเข้าฮอต ขึ้นไป มาเข้าฮอต กดดันตัวนี้ หนีมานี่ ไปนี่ โผล่ขึ้นมาจะฆ่าฮอต ไล่กินก่อน หนีมานี่ หนีออกมาก่อน มานี่ ดักทาง เอาละครับงานนี้ กักขังฉันเถิดกักขังไป เดินเข้ามุม ไม่เข้า ดักหน้าไว้ก่อน เดินมานี่ ดักหน้าไว้ก่อน แพ้เราครับเรียบร้อยแต้มนี้ ต่อเลย นั่นแหละครับ ต่อโบ๊ะบะเลย ไป เข้ากิน เข้ากินก็ให้กินสองเลย กิน อย่าไปคิดอะไรมาก ยอมแพ้ก็ได้ครับ อันนี้ก็ดีเหมือนกัน เร็วดี มาครับงานนี้ สามเรียง กับมาตรฐาน สามเรียงกับมาตรฐานขึ้นไป ขึ้นมานี่ ไปนี่ ไปทรงธรรมดา โอ้ เดินอะไรนี่ ฝั่งนู้น ต่อตัดข้างขึ้นมา <coughs> ต่อตัดข้างขึ้นมาแล้ว แทรกไป แทรกเร็ว หนี บุกเร็ว มานี่ ขึ้นนี่ให้ลงมา ลงมา22เลย รีบๆลงมา เฮ้ย ไปนี่ ลงมา22เพื่อมากดดัน แล้วจะพาตัวหมายเลข9มาเข้าฮอต ตามสไตล์หมากนี้นะครับ แทรกกิน มานี่ นี่ นี่ แทรกเข้าฮอต เอาแล้วครับ ทางนี้ก็ลงมาเช่นกัน ทางนี้ก็ลงมาเช่นกัน <coughs> โอ้โห ทำไมผมไม่เห็น3วะ 23 18 30 26 32 27 3ต่อนะครับ แต้มนี้ ทำไมผมไม่เห็นวะเนี่ย เมื่อกี้เนี่ย เอาละ จัดไปนะครับ เขาเดินให้โอกาสเราแล้ว จัดไปนะครับ แต้มนี้สวยๆนะครับ ซ้อนท้ายไปเลย สวยงามตามท้องเรื่อง เดินไหมทีนี้ คู่แข่งน่าจะพยายามหาวิธีฆ่าฮอต โอเค คู่แข่งยอมแพ้ครับผม ขอบคุณครับ